ยกแรกครับจะกเป็นอย่างไรครับ5ยกนะครับคู่นี้ดูรูปร่างก็สันผัดทั้งคู่ครับถ้าเป็นคนไทยเลยก็คือหุ่นดีตัวใหญ่นะครับ180ขึ้นเดินทางเดียวกันเลยนะครับซ้ายรงจักนี่ก็ฝีมือครับนี่ฮะวันนี้นี่จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับในวัย39ในดูรูปร่างเนื้อตัวนียังเปรี้ยอยู่เลยนะครับขยับไปครับ ซ้ายครับเตะไปครับเดชดมรกรือทีนึงครับปุ๊บผมจับนางจะต่อยครับเตะซ้ายไปก่อนนะสวนมาครับเดชดมรกตจะดูแล้วไม่ประมาทด้วยกันทั้งคู่ครับเตะขวาทีครับจากไปครับพยายามนางจะต่อยเตะซ้ายครับ เชื่อว,ว่าไม่ง่ายทั้งคู่แน่นอนครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเจอแต่ตักงชาติกันมาอย่างเดียวครับซ้ายเปิ่ตัวสองแก้งครับโอ้จังหวะวางแข้งเนี่ยถือว่าหนักแรงทั้งคู่ครับในรุ่นใหญ่กองจากมีเตะล่างนะครับมีหมัดก็พยายามจะต่อยวันนี้นี่จะสุมวิญญาณเสือเท่าครับจะชักแชมป์ได้หรือไม่ครับดูแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเกมยาวหนักชีวิตได้เหมือนกันนะครับคู่นี้อาครับแข้ง้ายแล้วแม่ดีครับโอ้กงจัก หรือด้วยซ้ายเลยครับโอ้นี่ถ้าเป็นแชมป์ในวัยส9เานี่ยต้องบอกว่ายิ่งกว่าเตือเชื่อแล้วอาวี่แม่เกือบโอ้โหเกือบโดนลูกตามน้ำครับนิดเดียวครับแม่โอ้ถ้าโดนนี่แพ้ฝาวแน่นอนครับโอ้โหนี่บแม่แต่ช็อตแกก็รู้ตัวนะถือว่ากลมไปขอโทษครับพุ่น้องก่อนเลยครับก็รูว่าตัวเองทำผิดครับไม่เป็นไรครับเพือขอพอยกันแล้วลุยกันต่อครับ ตอนนี้เตะหมุนเลยครับเรามองในกาเลยครับว่าในกาอยู่มุมไหนครับเพชรมรกตครับบางทีอาจจะเป็นการกําหนดทิศทางในการเดินของต่วเองก็ได้ครับทงขวาไปครับต่อครับซ้ายไปทีเกี่ยวแล้วแม่จะคืนคืนไม่ได้ครับคงจักขยับขยับถีบไปก่อนครับขวาไปซ้ายคืนมาเอาครับแม่พยายามจะเน้นอาวุธมากขึ้นครับเพชรมรกต งจัรนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีโชคชะตาในการที่ชิงแชมป์สุใยญ่จะไม่ค่ยพลาดเลยครับหลังหลังสุดน,นี่ก็นับไปก็เกือบๆ10ป,ปีครับกับแชมป์เม,มื่อรอบไทยลีกออาครับแมโดนหมัดโอ้ยมีเสียนหลักไปครับโอ้ใจหายแวบเลยครับแมถ้าโดนนับนี่เขาบอกว่างานงอกแน่นอนครับทางด้านเพชรมรกตขาข้งซ้ายองจัดพยายามคืนครับแต่ว่า หลงเวียงไม่ได้ครับเอาครับแม่เหยี่ล้มไปเหมือนกันเอาครับการเตือนครับว่าลูกเหยือนี่ยใช้ไม่ได้ครับเตือนข้าไปครับซ้ายครับแล้วก็หมดยกแรกครับกล่มจักรก็ยกดแรกเลถือว่าไม่ได้เร่งนะครับส่วนเพชรมรกตเนี่ยมาเดินเครื่องท้ายยกครับดูครับภาพช้าครับจังหวะเตะซ้ายครับ สายคืนมาครับแล้วก็ขวดซ้ายนี่แหละครับซ้ายมาเกี่ยวแล้วก็นี่ครับช็อตที่เขาต้องขอโทษกันก่อนครับดูครับซ้ายมาเกี่ยวปล่อยซ้ายขวดเลยครับเตะมาครับยกเททิ้งครับแล้วก็ช้อนครับไปเกือบไปเลยครับจอกนี้ก็เป็นของเพชรมรกตนะครับที่ออกนำกงจักรไปก่อนครับสิบต่อเก้าทั้งสามสี่ เป็นการเจอกันดาวิแมทครับไทยกับไทยเจอกันครับเพชรมรกตกับเจ้าของแชมป์ครับ้องกันแชมป์เจอกับกงจักรครับยกแรกผ่านไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คคะแนนยกแรกกันนิดนึงครับว่าออกมาแบบไหนครับไปห้งด่อยซ้ายครับนี่ครับคะแนนเป็นเพชรมรกตครับออกนําไปก่อนครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับยกนี้นี่เชื่อว่าเข้มข้นขึ้นแน่ครับยกแรกเนี่ยถือว่าศึกษาอ่านเชิงไปแล้วครับ นี่คืออาวุธที่เข้าเป้าในแต่ละจุดจากไฟต์กริกนะครับแนมะดูจำนวนศีสษะครับเป็นเพชรมรกรตเนี่ยที่ทำได้ดีกว่าแล้วก็แข่งํำตูดด้วยนะครับอาครับยกนี้ผงจักก็ต้องเปิดเกมขึ้นแล้วละครับขณะที่เพชรมรกรตเองก็แมจะเชื่องช้าแบบเดิมไม่ได้ครับคะแนนเนี่ยออกมาแล้วนะครับสิบต่อเก้าเป็นของทางฝั่งแชมปเปี้ยนก่อนครับองคงจักมาครับ เอกมรกฏก็พยายามเสริมด้วยศอกก้าวแทงไปครับกรงไนลวบแล้วแม่กงจากเน่งตีกลับมาครับลูดมาเสียบความเก๋าครับดูครับเรียกว่าลูกแก้ลูกกันเนี่ยรู้หมดครับอยู่ที่ร่างกายอยู่เฉยไม่ได้ครับสายมาครับถาม่าโอ้ต่อยซ้ายครับกงจากรับโดนข่าวของเอกมรกกจะชากมาเลยครับดอกนี้ครับนี่รับเหลี่ยมยังมีครับ ต้องมองหน้าหน่อยครับแม่น้องครับพี่ยังไว้ลายอยู่ครับตีเข่าครับคล้องมงในตีอีกทีครับเสียบขึ้นมาเดินเย็บเย็บเยบแล้วยังไงดีครับพยายามล็อกคอไว้ตีครับกดมาแล้วตีคืนโอ้ปลมาเสือเท่าไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้เพชรมรกตมีอะไรก็ต้องรีบงัดออกมาสู้แล้วครับดูยกนี้นี่คงจักรก็พยายามจะงัดลูกประสบการณ์เข้ามาช่วยเต็มที่ครับกับแก้งฟ้าแล้วเ่ครับ นะครับโดนเตือนนะไม่ครับแม่กรรมการบอกว่าไม่ได้เป็นลูกปัดขานะครับเดินต่อเลยครับเพชรมรกตลูกก้าวแทงครับเสียบขวาวงนายยื้อกันครับจับคอนโทรข้างบนเสียบพื้นไปครับตีเข่าครับเน็บวงนายเอาลวครับบียดกันไปแบบนี้นี่สภาพร่างกายในวัย39นี่จะมีปัญหาหรือเปล่าครับตรงจับไปครับหนีไปก่อน ไปตัดล่างเจอข่าวของเพชรมรกรส่วนขึ้นไปครับพยายามกดแขนล็อกคอครับเด้งตีไปก่อนครับใช้ลูกขยันครับตรงจักโอ้ก็พยายามจะเล่นวงในครับชวนใช้แรงครับเพชรมรกรโอ้ยเสียบซ้ายครับตรงจักเด้งตีไปโอ้มีเข่าคืนครับโอ้ยมุมนี้นี่แม่มองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับใครตีครับมากรรมการแยกครับใกล้เชือกลากมาก่อนครับ ไปเดินก็ไปครับหมัดกระแทกมาไี้ก็บงในเสียบคืนพยายามดันเกาเชื่อครับเจอลูกนี่ครับนวนเนี่ยลูกตีครับของกงจากครับโอโหแกตีได้ทุกท่าเลยครับกงจากก็ใช้แรงเยอะเลยนะครับยกนี้ก็อยากจะตีเสมอให้ได้ครับมีหมัดด้วยครับแม่คืนได้ศอกมรกตปล่อยการครับแม่แล้วดันแทงขวาไปมดยกสองนะครับเนี่ยต้องรีบสูด ออกซิเจนเขาปอดให้เต็มที่ครับกงจักต้องดีจริงดูไฮไลท์หน่อยครับหมัดซ้ายครับกองจากตีเข่ากับเพชรมรกตเจอกระชากมาครับดอกนี้ปล่อยซ้ายขีครับตีเข่าขึ้นมาตีคืนไปครับหมัดไม่โดนแต่เจอสอกของเพชรมรกตเข้าไปครับเข่าครับหมัดซ้ายครับใส่ปลายคางครับ นี่ครับก้าวไปแทงเลยครับโอ้คะแนนไม่เอกฉันนะครับยกนี้เป็นของกงจกักคืนไปบ้านนะครับ2ต่อ1เสียงครับโอ้คะแนนร,รวมนี่มี20ต่อ18แล้วก็19เท่ากันนะครับดูยกนี้นะครับรวมไปถึงคะแนนด้วยครับ ว่าจะออกแบบไหนนะครับเอาสู่ยก3แล้วครับอ้าวกับลุยต่อครับเดี๋ยวไปดูคะแนนที่ผ่านมาครับอืมีก็เป็นกองจากกบชนะในเสียงข้างมากครับสองเสียงรับมีเท่ากับตอนนี้เสมอกันสองเสียงครับแล้วก็เพชรมรกตออกนำสองแต้มหนึ่งเสียงครับอ้าวกับเสียงส่วนใหญ่เสมอกันครับเรามีดูไฟที๊ครับอาวุธแยกตามประเทที่ออกครับนี่ครับหมัด ของเพชรบวรกฎดูดีครับแต่ลูกเตะของทัางนั้นองจักครับเข่าครับเข่าหนึ่งเสมอกเลยครับหลุยต่อครับมีเข่ามาครับเร่งเครื่องนะครับเพชรบรกฎครับซ้ายคือในบ้างครับองจักเจอเข่าครับเขายังไงครับหายใจหายใจทันไหมครับปล่อยมาสอกขึ้นปล่อยมาครับรวบไปครับโอ้นี่ครับมีเท่าไหร่ก็ต้องใสสุดครับโงจักถือว่าทําได้ดีเลยนะครับยกที่แล้วนี่ได้แต้มสําคัญมาครับ เสียข้างมากในี่เสมอกันนะครับสองเสียงเดี๋ยวว่าเป็นกําลังใจให้กงจากเยอะเลยครับเพราะเกมนี่ยังอีกยาวไกลนะครับ3ยกก็ต้องมีเร่งมีผ่อนครับดูว่ากงจากเองก็เห็นคะแนนแบบนี้เนี่ยยกนี้ก็ยังมีโอกาสคือแพ้ได้อุ้ยแม่แต่ว่าเอไ,ไปเปิดโอกาสให้เพชรปรากฏเดินเข้าหานี่ก็อันตรายนะครับโอ้จังหวะต่อยหมัดแล้วตามด้วยเข่าโอ้เดี๋ยวยุบนะครับถ้าโดนเยอะๆนี่ร่างกายเนี่ยไม่เหมือนเด็กๆโอ้ยโดนซอยครับแม่ ผมจับช้าลงครับเห็นมรกตตอนนี้เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างครับโอ้โองจักรเลแตกไปแล้วครับโอ้อาวครับแต่จะปิดเกมเลยไหมครับเพชรมรกรก็จะสับซอกครับของจักตอนนี้เลือดครับเลือดไหลมาครับหาคิ้วขวาครับพยายามต่อยเจอสอกอีกแล้วครับดักเข้าไปรวบไว้ครับก่อนมาโอ้โหนี่ครับช็อตเมื่อสักครู่ครับเป็นช็อตที่ทําให้ผมงจักรเนี่ยดูซึมลงไปเลยครับอาครับแย็บครับอันนี้ ต่อยครับยับอีกทีนึ่งอาจจะต่อยมาไม่โดนครับแขกก็ยังสู้เจอเข่า้าไปครับกระชากมาทองมาบิดมาครับโอ้โหแต่พอเห็นคะแนนตีเสมอได้เนี่ยเหมือนกงจากจะหลุดสมาธิไปหน่อยนะครับโอ้โหนี่ครับโดนศอกือเหมือนจะเข้าไปต่อยหมัดครับเพชรมารกตนี่ฟันแบบเฉื่อๆแรับแตกเลยครับ้าเลือดนี่ก็ค่อนข้าง,งจะไหลเยอะด้วยครับโอ้แแล้วดูจะ ขาลงไปนิดนึงครับตอนนี้เพชรมรกตหัวเลือกแล้วครับแย้มไวแล้วออดเลยครับโอ้โหเลือดนี่ไหลเยอะครับครับอาวครับรวบไว้สับซ้อนตางไว้ต่อยครับหลุดครับตอนนี้กงจักดูอ่อนเนื้ออ่อนนมลงไปเยอะเลยครับเพราะว่าจังหวะที่แตก็ดูครับแมเพชรมรกตแกพอมาเร่งนี่ก็ทําให้ บีเอากงจากมีหยุดไปได้เหมือนกันครับโดนสอดอีกแล้วครับยังสู้อยู่ครับเกาะในเกาะในกงจากดันเข้าเชือกไปยี่ครับยักไปโอ้โหนี่ครับยกนี้นี่แตกครับทางด้านกงจากดูฮะเหมือนจะจะได้ครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยตามติดเสมอได้แล้วครับดูครับจังหวะนี่ครับหยับหยับไปเตะซ้ายครับเพชรมรกตข่าวงในเตะซ้ายขึ้นมาครับกงจาก เจอศอกนี่แหละครับแล้วก็กระโดดชาร์จเข้าไปครับหมัดซ้ายตีเข่าครับสอกนี่แหละครับแต่ก็ช็อตเพื่อนัตู่นี่แหละครับที่แต่ครับโอ้ยนี่ครับศอกเข่ากลามครับอ่ามีมึนไปเหมือนกันครับโผล่เข้าไปครับนี่ครับเนโดนเยอะแล้วก็ช็อตนี้ครับแตกเห็นเห็นเลยครับ คะแนนก็เป็นของกงทางด้านเพชรมรกตนะครับ10ต่อ9ทั้ง3เสียงครับดูว่าทำคะแนนได้ดีครับคะแนนรวมตอนนี้ครับมี30ต่อ27แล้วละอีก2เสียงครับ29ต่อ28ยก4ครับยกที่ผ่านมานี่เป็นทีที่เพชรมรกตเร่งคืนบ้างครับแล้วก็เห็นเลยครับว่ากงจักโดนแล้วก็มียุคมีแผ่วครับ ครับสับมือครับลุยต่อต่อหน้านี้นี่เสมอกัน2เสียงครับยกนี้นี่สิบต่อก้าทั้ง3เสียงครับเป็นเพชรมรกตครับก็ออกนำอีกครั้งครับ1คะแนน2เสียงแล้วก็3คะแนน1เสียงครับเอาจริงเกมนี้ก็ยังไม่ได้หาดนะครับในส่วนของคะแนนนะครับนี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าบูเดนศีรษะนะครับโอ้สามสิบต่อ5เลยครับยกที่แล้วนี่ ว่าจะเป็นหมัดหรือสองเนี่ยก็จะถูกคำนวณนับเข้าไปนะครับ็ลมรกถือว่าทําได้โดดเด่นจริงๆกรงจักรก็ยังยูเทิร์นได้นะครับถ้ายกนี้เนี่ยคือเล่งขึ้นมาแล้วสามารถที่จะเอาแต้มสําคัญตรงนี้ได้ครับยังมีโอกาสยูเทิร์นอยู่ครับวงในตีกันไปผูวพันกันอยู่คือถ้าไม่ต้องคิดมากครับยกนี้ชนะได้เนี่ยเสียงส่วนใหญ่ก็ยังเสมอกันอยู่สองเสียงครับฉะนั้นแล้วก็ไปวัดกันที่ยกสุดท้ายครับยกนี้อย่าพึ่งท้อครับ ไปครับตีครับไปครับจะได้คงจักรครับเอาครับแล้วก็เลือดนี่ที่ทีมงานคัดเลือดนี่ก็ดีเยี่ยมเหมือนกันครับเลือดไม่มีไหลออกมาเลยครับโดนข่าวเพชรมรกตครับตีเข้าไปครับคงจักรพยายามที่จะเร่งครับจะได้คงจักรคงจักรนี่ก็เข้าสู่ในช่วงของยกที่4เนี่ยเชื่อว่าไม่เคยเห็นยก4นานแล้วนะครับก็ปกติก็ปักหลักชกมวย3ยกตลอดโดยเฉพาะในอาร์ดูเอสนี่ก็โหถือว่า อ่อยกต้อ9าไฟครับไม่รูวว่าจะมีปัญหาหรือไม่ครับแต่ว่าดูเล่งขึ้นมาอุย้ยโดนสอยอีกแล้วครับเพชรมรกตฝันเข้าไปอ้าวกงจักฝันคืนครับยังมีโต้ตลอดนะครับยกนี้โดนข่าวกระทุ้งเข้าไปตีครับโอ้ยยกนี้นี่เหมือนจะเล่งขึ้นมาได้นิดนึงครับกงจกักเข่าครับพยายามฮึดเหลยครับแต่ดูเกมของเพชรมรกตก็ไม่ แทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับท่านนั้นกงจักเหมือนกันครับน่าจะรู้ลิศแล้วครับว่ายก2พอไปปล่อยแล้วก็โดนก็อาจจะยุ่งได้ครับอีกคานกลับกันเนี่ยถ้าเพชรปรากฏชนะในยกนี้ได้เก็บคะแนนยกนี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะการันตีได้เลยครับยกสุดท้ายก็แทบจะประคองตัวได้นะครับอยู่ที่เกมยกนี้นะครับโอ้พยายามจะกดจะรัดเอาไว้ครับ โอ้ยนี้นี่เวลาผ่านไปไวมากครับเดินเข้ามาโอ้ยโดนแทงอีกครับองจากอีกตัวแม่ถึงไหมครับโดนแย็บโอ้ยแล้วแย็บแล้วฟันนะครับดูครับโดนสอยแล้วครับองจากโอ้นี่ครับเดินก็ไปรับศอกของเพชรมรกตกับสองนั้นเลื่อนซ้อนครับผลอยู่ครับเดินต่อครับอุ๋ยวเจอล็อกแล้วพยายามตีครับเจอล็อกคอนี่แคคเตอร์ดิ้นไม่หลุดครับองจากครับลอยครับสับศอกคืนครับเพชรมรกต ซ้ายไปครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ดูครับพลังกำลังตรืองนี้มันก็น้ำมันมันก็เกลี้ยงถังเหมือน,นกันครับไปต่อครับไปซ้ายหมดยกที่สี่งมีซ้ายสวยๆก่อนจากนะครับกงจักในยกที่4ี่หรือว่าขับเกลียวกันมาดูดีเลยครับกงจักก็ดูดีขึ้นจากยกสามนะครับแต่ว่าจะดีพอถึงได้แต้มต,ตรงนี้หรือไม่ครับ พอเพชรมรกตเองก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีครับมีหมัดมีศอกองในก็ก้าวแทงดันแทงครับดูครับนี่ครับเด้งตีครับองจักรพยายามมาเร่งเลยครับสับศอกนี่ครับเดินมาหลับศอกอีกทีหนึ่งครับจากเพชรมรกตครับต่อยหลุดปุ๊บสับทันทีครับ ก็รออยู่แล้วแหละครับตอเข่าไปครับยับไปอีกทีหนึ่งครับแล้วก็สับครับโอ้โหวิ่ครับแโดนเยอะนะครับก็เป็นของเพชรมรกตนะครับ10ต่อ9ทั้ง3เสียงครับในยกที่4ถ้ากับว่าคะแนนนี่ก็ขาดรอยเรียบร้อยแล้วครับ 40 36แล้ว39 37ครับลุยกันต่อครับยกสุดท้ายครับคะแนนยกที่แล้วเนี่ย49นกกั่ง3เสียงครับ,บมันรวงหมักเลยครับก็ตอนนี้เนี่ย40 36แล้วก็39 37สองเสียงครับเท่ากับเพชรปรากฏถ้าไม่โดนนับในยกนี้เนี่ย ถึงโดนนับหนึ่งนับนี่ก็แชมป์ยังคงอยู่ครับก็จะเป็นการเสมอโดยเสียงข้างมากนะครับอยู่ที่กงจักครับนี่ก็ถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีแล้วล่ะครับเอาครับยกนี้ไล่ทุกเลยครับต่อยหมัดต่อยหมัดครับแม่กงจักนี้ก็หลังๆก็มีต่อยมวยสากลบ่อยอยู่นะครับมีรับจ็อบชกมวยสากลด้วยครับไปออสเตรเลียก็มีแอฟริกาก็ไปครับหลุยต่อครับเอาครับต่อยหมัดอัปบัก์ ยกนี้นี่สวมนิจาณมวยสากลแล้วครับเด้งตีไปครับเพชรมรกรพยายามจะทำขึ้นลงให้สงบนิ่งครับเอาครับคนหนึ่งก็พยายามที่จะพยายามไปถึงที่สุดครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ไม่อยากจะให้มันเกิดข้อผิดพลาดครับนี่ครับพยายามรวบปครับหยับหยับหยับหมัดง้างมาสอกยืนแล้วครับต่อยลำตัวครับในตอนนี้ดีไม่เอาแลวครับเน้นหมัดอย่างเดียวครับโคงจักครับ เดินเข้าไปเดินเต็มเท้าแล้วนะครับโอ้แต่ว่าวงในนี่ครับลูกเก่งของเพชรมรกตเลยครับตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งขึ้นมาครับลูกแบบนี้หาครับหมดซ้ายอปคัดขวาเนี่ยพยายามกัดฟันต่อยแล้วนะครับโอ้เรียกได้ว่าเรียวแรงเนี่ยตะแคงถังแล้วครับคงจักโอ้แต่ก็สู้ด้วยใจครับสู้ด้วยจิตวิญญาณนักสู้จริงๆครับนี่ครับโอ้ยดูโดนศอกครับเนี่ยโดนศอกก็ยังตั้งหน้าตั้งตาสู้นะครับ อย่าลืมว่าเงินแสนนี่อาจจะได้ก็ได้นะครับกงจักรเพราะว่าสู้มากๆเลยอืมเอาครับอุดดักเข่าไปครับของเพชรมรกตครับก็พยายามที่จะหยุดเกมเดินเกมบุกของกงจักรนะครับบนเวทีมวยเนี่ยวิธีที่จะบอกคู่ต่อสู้ให้ดีที่สุดก็คือแบบนี้แหละครับเอาอาวุธใส่คู่ต่อสู้ครับให้คู่ต่อสู้หยุดไปเองครับฮันจะมาตะโกนบอกว่าพอแล้วพอแล้วนี่ก็ บางคนก็ไม่เชื่อกันนะน,นี่ครับส่วนกงจักเนี่ยสู้ดีจริงครับคือด้วยไวัยนะเราต้องมองว่าด้วยวัย39ปีแล้วครับสู้ในขนาดนี้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับนะครับก็โค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับนี่ครับเพชรมรกตก็ได้แต้มสำคัญในยก4บายกนี้นี่ก็ ว่ากอดเก็บอาวุธแล้วครับไม่เปิดโอกาสให้กงจับได้ได้รุ้นได้เสียวครับโอ้แต่ว่าที่สำคัญในคืนนี้ฮะความใจสู้จิตวิญญาณความเป็นนักม่วยครับดูครับเอาครับไล่ทุบดอกทุบเข้าไปโอ้ครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับโอ้แหมนานๆจะเห็นเพชรมรกตเนี่ยก้มกราบไทยก่อนนะครับเพราะว่านี่คือนักชกที่อาวุโสกว่าเขาครับเพชรมรกตครับเดี๋ยวเรามาดูครับ จังหวะหมัดซ้ายครับตีเข่าสวนขึ้นไปครับเจอกระชากครับหมัดมาสอกคืนครับหมัดซ้ายครับเข่าก็อีกทีหนึ่งครับดึงแล้วก็ซ้ายครับสอกไปครับอย่าต่อยต่อยครับสอกมาสอกคืนครับหุกขวาแล้วก็นี่ครับสอกงัดคืนไปครับเกือบไปเลยครับช็อตนี้ครับสอกอีกทีครับ นี่ครับช็อตที่แตกครับตาลอยเลยครับกดลงมาตีครับตอกซ้ายครับระคัดคืนไปแต่ติดก,การครับโอ้โหนี่ครับยังมีครับยังมีครับสี่สิบเก้า ต่อ46นะครับคะแนนแรกออกเป็นคะแนนเอกฉันเลยนะครับสามเสียง9ต่อ46นะครับอชูมือเลยครับไปทีุ่งแดงครับป้องกันแชมป์ครั้งที่3ได้สำเร็จนะครับด้านเพชรมรกต บังมัดคองตันครับตอนเห็นคาดเลยครับนี่ครับเดีย๋ยวดูว่าโอกาสต่อไปเนี่ยจะป้องกันครั้งที่4หรือว่าจะลดรุ่นไปซอร่ไฟา์กับแดเนียลนะฮะ